ตอนที่เพื่อนสนิทของผมวิ่งพรวดเข้าไปในร้านลอตเตอรี่ก่อนผมไปหนึ่งก้าวแล้ว ผมก็รู้ทันทีว่ามันเองก็ย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่เหมือนกัน ในชาติก่อนตอนใกล้จะเรียนจบผมกับเพื่อนสนิทก็ได้เข้าไป ถึงรอบสัมภาษณ์ของบริษัทยักษ์ใหญ่ท็อป 500 ของโลก บริษัทหนึ่ง แต่มีตำแหน่งว่างแค่ตำแหน่งเดียว ก่อนสัมภาษณ์ผมดันปิ๊งไอเดียว่าอยากซื้อลอตเตอรี่สักใบเพราะแบบนั้นผมเลยพลาดการสัมภาษณ์แล้ว เพื่อนสนิทของผมก็ได้งานไปแทน สุดท้ายกลายเป็นว่าผมถูกรางวัลลอตเตอรี่ 50 ล้าน หลังเรียนจบผมก็แค่นอนเหยียดยาวอยู่บ้านใช้ดอกเบี้ยเงินในบัญชีไปวัน ส่วนเพื่อนของผมก็ทำงานเงินเดือนต่ำ แถมยังโดนกดขี่ข่มเหง สุดท้ายมันอิจฉาโกรธและผลักผมตกตึกเสียชีวิต หลังจากผมเสียชีวิตแฟนของผมก็ช่วยเป็นพยานให้มัน พูดว่าผมอยู่บ้านไม่ทำอะไรจนสติเลอะเลือน ส่วนสองคนนั้นกลับเอาการตายของผมไปปั้นกระแสกลายเป็นเน็ตไอดอลมีแฟนคลับนับล้าน กวาดเงินเข้ากระเป๋าไปมหาศาล ผมเลยย้อนเวลากลับมาเกิดใหม่ในวันที่ไปซื้อลอตเตอรี่ ลุงครับผมอยากซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ พอมันอ่านชุดเลขคุณนั้นออกมาผมก็รู้ทันทีว่ามันเองก็ย้อนเวลากลับมาเหมือนกัน หลังจากได้ลอตเตอรี่แล้วชี่ฟานก็หันกลับมามองผมด้วยสายตาท้าทาย โทษทีนะเทียนเทียนลอตเตอรี่นี่ฉันซื้อไปแล้ว ผมยังไม่ได้พูดเลยด้วยซ้ำว่าจะซื้อลอตเตอรี่ แต่ชี่ฟานกลับมองผมด้วยสายตาดูถูก ส่วนสัมภาษณ์ที่บริษัทนั้นฉันไม่ไปแล้วนะ ยังไงนายก็ชอบเป็นวัวเป็นควายให้คนใช้อยู่แล้วนี่ ตำแหน่งนั้นฉันยกให้นายเลยแล้วกัน ในเมื่อเป็นแบบนั้นงั้นโชคถูกรางวัล 50 ล้านนี่ ผมก็ยกให้นายด้วยเหมือนกัน ผมไม่เถียงอะไรหันหลังขึ้นรถเมล์ไปเฉยๆ พอไปถึงบริษัทสัมภาษณ์ผมก็สอบผ่านเข้าทำงาน พอผมกลับถึงหอพัก ก็เห็นชี่ฟานกำลังกอดเอวแฟนสาวของผมอยู่ สองคนนั้นดูเหมือนเพิ่งจะสวีทกันมาไม่นาน ชาติก่อนผมนี่ตาบอดจริงๆ จนตายไปแล้วถึงได้รู้ว่าสองคนนั้นแอบฮั้วกันมานานแล้ว พอเห็นผมกลับมาทั้งคู่ไม่เพียงไม่ตกใจ แต่ยังทำท่าทางท้าทายอีกด้วย คนที่ฉันชอบจริงๆ คือชี่ฝาน ที่อยู่กับคุณก็แค่เพราะบ้านที่บ้านคุณมีอยู่สองหลังเท่านั้นเอง ถึงจะเป็นบ้านเก่าโทรมก็เถอะแต่ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว ชี่ฟานของพวกเราถูกรางวัล 50 ล้านแล้ว ต่อไปพวกเราก็จะเป็นคนรวยกันทั้งคู่ ฉันไม่จำเป็นต้องทนเสียเปรียบอยู่อีกแล้ว อยู่ข้างคนแบบคุณมาตลอดก่อนหน้านี้ ฉันก็เจ็บช้ำมาเยอะแล้ว ก็แค่เพราะฐานะครอบครัวของเขาดีกว่าฉันนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่ตอนนี้ฉันถูกรางวัล 50 ล้านแล้ว ก็เหมือนได้อิสรภาพทางการเงินไปตรง นายเอาอะไรมาเทียบกับฉันได้อีกล่ะ ทั้งชีวิตนี้นายก็เป็นได้แค่วัวงานตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ พวกเรากำลังจะไปเที่ยวรอบโลกกันแล้ว ชีวิตแบบนั้นนายทั้งชีวิตก็คงไม่มีวันได้สัมผัสหรอก หลังจากสองคนนั้นเก็บกระเป๋าเสร็จก็ย้ายออกจากหอพักไปทันที ผมมองแผ่นหลังที่เดินเอจากไปของพวกเขา แค่มุมปากยกยิ้มเย็นนันขึ้น พวกนายคิดจริง ๆ หรือว่าพายจะลอยมาจากฟ้าตกใส่ปากฟรีแบบนั้น มันจะถึงคิวของนายง่ายเหรอ ยังไม่ถึงวันประกาศผลลอตเตอรี่เลย แต่ชี่ฟานก็ไปกู้เงินมาซื้อบ้านหนึ่งหลังแล้ว บ้านราคาหลายสิบล้าน ไม่กี่วันต่อมาชี่ฟานกับหญิงหญิงก็ลงรูปทุกวัน รูปเที่ยวทั่วโลก ในรูปเต็มไปด้วยของแบรนด์เนมฟุ่มเฟือย ดูท่าแล้ว นอกจากเงินกู้ซื้อบ้านทั้งสองคนคงไปกู้เงินมาอีกไม่น้อย พวกเขายังส่งรูปมาให้ผมดูอีกเพียบ ผมเลยกดบล็อกทั้งคู่ทันที ช่วงหลายวันนี้ผมมัวแต่ยุ่งอยู่กับการอ่านหนังสือ บริษัท top 500 ของโลกไม่ใช่เรื่องเล่น ผมยังไม่ได้เริ่มงานอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำ หัวหน้าทีมก็ส่งเอกสารมาให้ผมเพียบ บอกให้ผมรีบศึกษาเอาไว้ก่อน พอถึงวันเลี้ยงรุ่นจบการศึกษาชีฟานในฐานะหัวหน้าห้อง ก็ส่งข้อความในกลุ่มของห้องเรียน เชิญเพื่อนทุกคนเที่ยงตรงวันนี้เจอกันที่ร้านอาหารที่นัดไว้ ไปร่วมงานเลี้ยงจบการศึกษาเที่ยงตรง พออาจารย์กับนักเรียนมากันครบ ชีฟานจึงค่อยจูงมือหญิงหญิงเดินเข้ามาอย่างสบายใจ ทันทีที่ทั้งคู่เข้ามาก็เรียกสายตาทุกคนในห้อง จากนั้นชีฟานก็แจกของให้เพื่อนทุกคน ในห้องคนละชิ้นเป็นเบียร์นำเข้ายี่ห้อดัง คืนนี้ทุกคนสั่งกินกันเต็มที่ได้เลย ค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมเลี้ยงเอง เพื่อนๆมองเขาทั้งคู่เหมือนมองคนโง่ บางคนถึงกับสงสัย ว่าเบียร์นำเข้าที่เอามาจากนี้จะเป็นของปลอมหรือเปล่า ชีฟานหยิบลอตเตอรี่จากในกระเป๋าออกมา โชว์อวดต่อหน้าทุกคนอย่างภูมิใจสุดๆ ผมถูกรางวัลใหญ่ 50 ล้านนะ ทันทีที่พูดจบทั้งห้องก็ฮือฮาขึ้นมา 50 ล้าน ไม่ได้หูฟาดไปใช่ไหมเนี่ย ชีฟานโชคดีขนาดนั้นเลยเหรอ ลอตเตอรี่ก็ยังอยู่ในมือนายอยู่เลยตอนนี้ยังไม่ประกาศผลด้วยซ้ำ แล้วเงินที่นายใช้มาจากไหนกัน เงินกำลังจะเข้ากระเป๋าผมอยู่แล้ว ตอนนี้ผมก็แค่ลิ้มลองชีวิตสวยสุขล่วงหน้าไปก่อน ท่ามกลางฝูงชนไม่รู้ว่าใครถามขึ้นมาประโยคหนึ่ง หญิงหญิงไม่ใช่คบกับเทียนเทียนอยู่เหรอ ทำไมถึงมาอยู่กับชีฟานแล้วล่ะ ท่ามกลางสายตาสงสัยของทุกคน หญิงหญิงหน้าตาเฉยไม่แม่ แต่หน้าแดงใจเต้นจับมือชีฟานแล้วพูดว่า คนก็ต้องมุ่งไปในที่สูงน้ำก็ย่อมไหลลงที่ลุ่ม หลักการง่ายๆแค่นี้ทุกคนไม่เข้าใจกันเหรือ หลังจากเรียนจบเทียนเทียนก็เป็นได้แค่ควายตัวหนึ่งที่ต้องทำงานงกๆเท่านั้น แต่ชีฟานไม่เหมือนกัน ยิ่งไปกว่านั้นความรักที่แท้จริงของฉันแต่แรกก็เป็นชีฟานอยู่แล้ว คำพูดนี้ทำเอาหลายคนถึงกับรู้สึกขัดหู มีเพื่อนคนหนึ่งลุกขึ้นมาพูดแทนผม แต่เทียนเทียนได้รับข้อเสนอจากบริษัท top 500 ของโลกนะ นั่นเป็น offer ที่ดีที่สุดในห้องพวกเราเลย ชีฟานได้ยินแล้วก็หัวเราะจนน้ำตาแทบไหล ถึงแม้เทียนเทียนจะได้ offer ที่ดีที่สุด แล้วยังไงล่ะ ทั้งชีวิตเขาจะหาเงินได้ถึง 50 ล้านไหมล่ะ สังคมเดี๋ยวนี้ต่อให้หางานดีๆได้แล้วจะอะไรนักหนา มันก็แค่พิสูจน์ว่านายเป็นควายงานที่ทำงานอยู่ในบริษัทหรูหราเท่านั้นเอง คนที่พูดแทนผมหน้าแดงถือก็แต่ก็เถียงอะไรไม่ออก ตอนนั้นเพื่อนบางคนที่หัวไวหน่อยก็เริ่มประจบสอพอแล้ว หัวหน้าห้องผมรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าชาตินี้ต้องรุ่งแน่นอน แค่ไม่คิดว่าคุณจะโชคดีขนาดนี้เอง ถึงขั้นถูกรางวัล 50 ล้านแบบนี้อย่าลืมเพื่อนเก่าเก่ากันล่ะ ที่ซี่ฟานพูดมาก็ถูกแล้วนะ ไอ้เทียนเทียนนั่นถึงจะได้ offer จากบริษัท top 500 ของโลก แล้วมันยังไงล่ะ ต่อไปมันก็แค่เป็นควายตัวหนึ่งที่ต้องทำงานน้องกบอยู่ดี ทำงานเป็นลูกจ้างให้คนอื่นจนวันตายจะไปเทียบอะไรกับชี่ฟานได้ ผมเพียงยกมุมปากขึ้นนิดหน่อย จริงๆ แล้วบริษัทนี้ทั้งสวัสดิการ เงินเดือนและทุกอย่างดีมาก ชาติก่อนชี่ฟานพังไม่เป็นท่า ก็เพราะพอเข้าไปทำงานก็รีบไปเกาะผู้บริหารหญิงคนหนึ่งแล้วยอมเป็นของเล่นให้เขา เรื่องนี้แทบทั้งบริษัทต่างก็รู้กันหมด ถึงได้โดนคนในบริษัทกลั่นแกล้งสารพัด ในที่สุดงานเลี้ยงก็จบลง ได้เวลาเข้าสู่ไฮไลท์ของวันนี้อ๋ออยู่ๆก็มี TikToker กว่า 10 คนหิ้วกล้องเดินเข้ามา ชี่ฟานพยักหน้าให้พวกเขา ดูท่าแล้วคงเตรียมการไว้ล่วงหน้าเรียบร้อย ชี่ฟานหยิบลอตเตอรี่จากกระเป๋าออกมาอีกครั้ง มันพูดอวดใส่กล้องอย่างภูมิใจ ผมเพิ่งเรียนจบมหาวิทยาลัย ก็ถูกรางวัลลอตเตอรี่ 50 ล้านเข้าแล้ว จากนี้ไปผมก็มีอิสรภาพทางการเงิน สามารถนอนสบายๆแล้วเที่ยวรอบโลกได้ ส่วนพวกคุณพวกวัวงานทั้งหลาย ก็ทำได้แค่ลำบากตื่นไปทำงานเป็นลูกจ้างให้คนอื่นเท่านั้น ทั้งเงินเดือนน้อยแถมยังถูกคนในบริษัทเหยียบย่ำอีก ไม่มีศักดิ์ศรีอะไรเลย ทั้งชีวิตมองออกได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยว่าจะจบยังไง พูดมาถึงตรงนี้ มันก็หันมามองผมด้วยสายตาเจอความหมายบางอย่างคำพูดนี้พอออกจากปากเหล่าชาวเน็ตที่ดูไลฟ์อยู่ก็ระเบิดด่าในช่องแชทกันกระจาย แต่ชี่ฟานไม่สนใจเลยสักนิด มันจู่ๆก็ชี้มาทางผมด้วยสีหน้าออกคำสั่ง เทียนเทียน ร้านลอตเตอรี่ที่ฉันซื้อน่ะอยู่ข้างๆนี่เอง นายไปตามเมียเจ้าของร้านมาหน่อยสิ บอกให้เขามาเปลี่ยนลอตเตอรี่ให้ฉันด้วยตัวเอง ผมไม่พูดอะไร ยิงยิงกลับเป็นฝ่ายพูดแทรกขึ้นมา เธอตะคอกใส่ผมด้วยสีหน้าไม่พอใจ ยังจะยืนโง่อยู่นั่นทำไม ชี่ฟานเห็นค่านายถึงได้ไล่ให้นายไปทำนะ ถ้านายรับใช้ชี่ฟานให้ดี เขาให้ข้าวกินสักมื้อสองมื้อก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอก ส่วนผมแค่เหลือบมองนาฬิกาอย่างเย็นชา แล้วพูดว่ารออีก5 นาทีก่อนเถอะ ชี่ฟานไม่รู้ว่าผมกำลังคิดอะไรอยู่ มันหัวเราะหนึ่งที ได้เลย นั้นพวกเราก็รอกันอีก5 นาที กูบอกให้นายนะ เทียนเทียน ต่อให้รออีก50 นาทีก็เหอะ ก็เปลี่ยนความจริงที่ว่ากูถูกรางวัล50 ล้านไม่ได้หรอก ทันทีที่มันพูดจบ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งหน้าตั้งเข้ามาจากนอกร้านอาหาร เธอตะโกนใส่หน้าชี่ฟาน ไอ้หนุ่มนี่หัวนายมีปัญหาหรือไงเนี่ย ลอตเตอรี่ใบนั้นฉันเป็นคนถูก ทุกคนพากันหันไปมอง เห็นผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งกำลังพุ่งเข้าใส่ชี่ฟานอย่างเอาเรื่อง ระหว่างที่ทุกคนยังงงกันอยู่ เธอก็พุ่งขึ้นไปบนเวที แล้วคว้าลอตเตอรี่ในมือชี่ฟานไปอย่างแรง ไอ้หนุ่มนายนี่เป็นโรคเพ้อฝันหรือไงกันแน่ ลอตเตอรี่ใบนั้นมันเป็นของนายตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ยังกล้าอวดกันทั้งเน็ตแบบนี้ได้ยังไง ทุกคนอย่าไปหลงกลหมอนี่นะ มันก็แค่อยากใช้มุกนี้เพื่อปั่นคลิปเรียกยอดวิวใน TikTok เท่านั้น พวกเด็กสมัยนี้ไม่เอาใจใส่ทำมาหากินให้มันดีๆ กลับกล้าใช้วิธีแบบนี้มาหลอกคนอีก วันนี้ป้าจะต้องสั่งสอนแกให้เข็ดหลาบสักหน่อย พอเธอพูดจบทุกคนก็ถึงกับเงียบกริบ คอมเมนต์ในไลฟ์ก็ไหลขึ้นมารัวอย่างบ้าคลั่ง เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย เมื่อกี้ผมยังคิดว่าหมอนี่เท่เชิดสุดๆอยู่เลย ดันนึกว่ามันถูกรางวัลจริงๆ ไอ้หนุ่มคนนี้ใจกล้าใช้เล่นนะ กล้าพูดอะไรแบบนั้นในงานเลี้ยงจบการศึกษาได้ ทั้งห้องของเขานี่ไม่ใช่ว่าร่วมมือเป็นพวกเดียวกันหมดเหรอ ได้สติขึ้นมาชีฟานก็ร้องลั่นอย่างเดือดดาลป้าพูดเพื่ออะไรนะผมชัดๆเลยที่เป็นคนถูกลอตเตอรี่ ป้าเปิดตาดูดีๆเองเถอะ มันชูลอตเตอรี่ในมือขึ้นมาหญิงหญิงที่ยืนข้างๆก็รีบโผล่มาทันที พูดเข้าข้างมันฉันว่านะป้าแก่คนนี้น่ะ ก็แค่อิจฉานั่นแหละ ชัดจัดว่าชีฟานของพวกเราต่างหากที่ถูกรางวัล ถ้าป้าถูกรางวัลจริงก็กล้าเอาหลักฐานมาให้ดูหน่อยสิ พอได้ยินหญิงหญิงเรียกตัวเองว่าป้าแก่ ผู้หญิงคนนั้นก็ชูเล็บจะพุ่งเข้าใส่ทันที แต่ก็โดนหญิงหญิงดันไว้ก่อน หญิงหญิงหันไปพูดกับกล้องทันที ทุกคนอย่าไปเชื่อผู้หญิงคนนี้นะ ฉันว่าป้าแก่คนนี้ต่างหากที่อยากดังในติ๊กต็อกจนเพี้ยนไปแล้ว ควรพาไปโรงพยาบาลบ้าตรวจสมองหน่อย ดูสิว่าหัวมีปัญหาหรือเปล่า ผมก็ว่าจริง ป้าแค่เห็นผมถูกรางวัล50 ล้านเลยอิจฉาผมนั่นแหละ เออได้ นั้นพวกแกก็ลืมตาให้โตแล้วดูดีๆเลย ว่าฉันถูกรางวัลจริงไหม พูดจบป้าแกก็หยิบโทรศัพท์ออกมา แล้วชี้ไปที่หน้าจอ ตอนนี้ทั้งเพื่อนนักเรียนกับอาจารย์ก็กลั้นตัวไม่อยู่ พากันเดินมาล้อมดู สิ่งที่เห็นต่อหน้าก็คือลอตเตอรี่หนึ่งใบจริงๆ แล้วชุดตัวเลขบนลอตเตอรี่ใบนั้น พอเทียบกับของชีฟานก็เหมือนกันได้ทุกตัว ตกลงนี้ลอตเตอรี่ใบเดียวหรือสองใบกันแน่ ทำไมตัวเลขถึงเหมือนกันไปขนาดนี้ แปลกจริงๆ ลอตเตอรี่แบบนี้ไม่มีทางมีสองใบเลขเหมือนกันได้หรอ ชีฟานได้ยินก็หน้าถอดสีตกใจ มันรีบคว้าโทรศัพท์ของผู้หญิงคนนั้นมา พออ่านตัวเลขบนหน้าจอชัดๆ มันก็เบิกตาโพลง เป็นไปได้ยังไง ทำไมถึงเหมือนกันได้ มันคว้าตัวผู้หญิงคนนั้นไว้ แล้วถามว่า ฉันถามป้านะ ป้าซื้อลอตเตอรี่จากไหน ฉันซื้อในหมู่บ้านของฉันเอง ทำไมล่ะ ได้ยินแบบนี้ชีฟานก็ถอนหายใจโล่งอกแล้วยิ้มเยาะ ป้านี่นะ ผมว่าป้านี่ไม่มีสมองจริงๆ ลอตเตอรี่ของป้าต้องเป็นของปลอมแน่ๆ ป้าโดนพวกมิจฉาชีพหลอกเข้าแล้ว ผู้หญิงคนนั้นยังไม่ทันตั้งตัว ก็โดนชีฟานผลักออกอย่างหงุดหงิด เอาล่ะล่ะพอได้แล้ว ป้ามาที่นี่ก็แค่อยากมาเกาะกระแสไลฟ์สดของผมเท่านั้นแหละ เรื่องมันชัดอยู่แล้ว ป้านี่ไม่รู้ตัวเลยหรือไง ดันไปซื้อลอตเตอรี่จากหมู่บ้านบ้านนอกที่ไม่มีใครรู้จักที่ไหนก็ไม่รู้ โดนหลอกแน่นอนอยู่แล้ว ก็คุณหลอกป้านั่นแหละ ได้ยินแบบนั้นเพื่อนเพื่อนกับอาจารย์ก็ไม่ได้ดีใจเหมือนชีฟาน กลับรู้สึกเสียดายให้ป้าด้วยซ้ำ ร้านขายลอตเตอรี่ในหมู่บ้านนั่นคงเป็นร้านหลอกลวงละมั้ง ใช่ผมบอกแล้วไง ลอตเตอรี่แบบนี้ไม่มีทางผิดพลาดได้เด็ดขาด ป้าคนนี้ก็น่าสงสารนะ โดนหลอกป้าเขาก็คงไม่ได้ตั้งใจหรอก ผู้หญิงคนนั้นยืนเหม่อมองโทรศัพท์สีหน้ามึนงง เพื่อนบางคนยังเดินไปปลอบเธออีก ส่วนผมก็ยืนอยู่นอกวงมองละครสนุกโกะเรื่องนี้อย่างเย็นชา พอเห็นว่าเธอยังไม่ยอมไปไหนชีฟานก็หัวเราะแล้วพูดว่า เอาน่าป้าอย่าคิดว่าทุกคนจะมีดวงแบบผมหรอก ที่ถูกรางวัลใหญ่50 ล้านได้แบบนี้ ลองดูสภาพบ้านนอกของตัวเองหน่อยสิเหมาะกับเงิน50 ล้านไหมล่ะ จะบอกให้นะมีแค่คนที่ฟ้าคัดเลือกอย่างผมเท่านั้นแหละที่จะมีโชคแบบนี้ได้ มันยกมุมปากด้วยสีหน้าดูแคลนเพื่อนรอบอบก็เริ่มกระซิบกัน สงสัยชีฟานจะลืมไปแล้วว่าตัวเองก็เป็นเด็กบ้านนอกเหมือนกัน ตอนเจอมันครั้งแรกเหมือนไอ้บ้านนอกเต็มตัวเลย4 ปีในมหาลัยแทบไม่เคยเห็นมันใส่เสื้อผ้าใหม่สักชุด บ้านมันจนแทบไม่มีจะกิน บางทีไม่มีเงินกินข้าวถ้าไม่ใช่เพราะเทียนเทียนช่วย มันคงอดตายไปตั้งนานแล้ว มันจะมีวาสนาอะไรตอนนี้ก็แค่เหยียบขี้หมาเลยโชคดีชั่วคราวเท่านั้น อีกไม่นานก็ล้มไม่เป็นท่าเองแหละ ชีฟานได้ยินคำพวกนี้แต่ก็ ไม่สนใจคิดแค่ว่าทุกคนกำลังอิจฉาตัวเอง มันกรอกตาใสพวกนายดูให้ดีๆนะ ผมถูกรางวัลใหญ่50 ล้านยังมีคนอยากมาก่อกินอีก ผมว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนบริสุทธิ์อะไรหรอกตั้งใจมาป่วนชัดๆ ผู้หญิงคนนั้นได้ยินก็ชี้หน้าด่าชีฟานทันที แกพูดบ้าอะไรฉันไม่ได้โกหก ชาวบ้านอย่างพวกฉันซื่อสัตย์จะตาย ไม่โกหกแบบนี้หรอกฉันถูกรางวัลจริงๆ เจ้าของร้านลอตเตอรี่ก็พูดกับฉันแล้วเหมือนกัน รางวัลนี้ทั้งประเทศมีคนถูกแค่คนเดียวและคนนั้นก็คือฉัน เพราะงั้นของแกต้องปลอมแน่นอน ชีฟานได้ยินก็หัวเราะยันหนึ่งที ดูสิท่าคนโดนจับได้เลยลลานใหญ่ ป้ามีอะไรพิสูจน์ว่าของป้าเป็นของจริง ลอตเตอรี่ในมือผมนี่แหละพิสูจน์ได้ว่าของผมของจริง แต่คำพูดประโยคต่อมาของผู้หญิงคนนั้นกลับทำให้ทุกคนต้องตะลึง หลักฐานของฉันก็คือ เงินรางวัล50 ล้านถูกโอนเข้าบัญชีธนาคารของฉันไปแล้ว บรรยากาศทั้งร้านอาหารเงียบกริบไปชั่วครู่ เสียงของชีฟานสั่นเครือ ป้าพูดว่าอะไรนะ ฉันบอกว่าเงินรางวัลลอตเตอรี่ มันถูกโอนเข้าบัญชีของฉันแล้ว แกก็เอาแต่หาว่าฉันปลอม หาว่าฉันเป็นพวกต้มตุ๋น มีกลุ่มต้มตุ๋นที่ไหนโอนเงินให้เหยื่อก่อนบ้างล่ะ พูดจบชี่ฟานก็สับสน คนรอบข้างก็พากันสูดหายใจเย็นว่า โหเรื่องอะไรกันเนี่ย ป้าคนนี้ถึงขั้นได้เงินรางวัลมาแล้วด้วย แบบนี้จะปลอมได้ยังไงกันล่ะ ในเมื่อของเธอไม่ปลอม นั้นชี่ฟานล่ะ ชี่ฟานก็เริ่มลนลานทันที ยิงข้างๆรีบดึงเขาไว้ ไม่เป็นไรหรอก ชี่ฟานพี่อย่าไปฟังป้าแกพูดเพ้อเจ้อเลย หนูว่าแม่คนนั้นก็พูดเวอร์เวอร์เพื่อหลอกคนดูเฉยๆ ป้าแกอยากดังใน TikTok ต่างหากชี่ฟานได้ยินก็เริ่มตั้งสติได้ ใช่สิ ยายคนนี้กล้าเล่นงานฉันเหรอ คอยดูก็แล้วกัน ฉันจะทำให้ป้าอยู่ไม่เป็นสุขเลย คิดว่าฉันว่างมากหรือไง ถึงจะมาเล่นงานแกทำไมกัน ตัวฉันเองก็ถูกรางวัลหลายสิบล้านแล้ว ถ้าไม่ไปใช้ชีวิตสบายๆแล้วจะโผล่มาที่นี่ทำไมล่ะ ฉันเห็นแกโชว์อยู่ที่นี่ ก็นึกว่าแกเป็นบ้าอยู่คนเดียว พูดจนชี่ฟานโมโห ตอนนั้นเองเพื่อนคนหนึ่งก็พูดขึ้นมา เฮ้ชี่ฟาน ไม่ใช่นายบอกว่าซื้อลอตเตอรี่ที่ร้านข้างๆเหรอ นั้นตอนนี้พวกเราเดินไปดูที่นั่นกันเลยก็จบแล้วสิ เพื่อนๆรอบข้างก็รีบเห็นด้วยทันที ใช่เลย พวกเราไปดูกันก็รู้เรื่องแล้ว ยังไงก็อยู่ข้างๆนี่เอง แถมวันนี้นายยังจัดโชว์ใหญ่ขนาดนี้ ไม่ใช่เพราะอยากให้พวกเราเห็นกับตาตอนนายไปขึ้นเงินเหรือ อย่าเสียเวลาเลย รีบไปกันเถอะ ไม่นานทุกคนก็พากันออกจากร้านอาหาร เดินไปยังร้านข้างๆ ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนถึงกับช็อกอีกรอบ มีตำรวจสามนายกำลังปิดผนึกร้านลอตเตอรี่ ชี่ฟานเห็นเขาก็หน้าซีดเผือดทันที มันโซเซวิ่งพุ่งเข้าไป เสียงสั่นเครือ คุณตำรวจครับ ขอถามหน่อยที่นี่มันตำรวจนายหนึ่งมองพวกเราด้วยความสงสัย แล้วถึงอธิบายว่า ร้านลอตเตอรี่ร้านนี้ประกอบกิจการผิดกฎหมาย ขายแต่ลอตเตอรี่ปลอม พวกเราเพิ่งได้รับแจ้งจึงมาสอบสวน ตอนนี้ร้านถูกปิดผนึกเรียบร้อยแล้ว พอเขาพูดจบ สายตาชี่ฝานก็มืดลง เกือบจะเป็นลมล้มพับ ตอนนั้นเองหญิงหญิงก็สั่นไปทั้งตัว หมายความว่ายังไงคะ ลอตเตอรี่ที่ร้านนี้ขายทั้งหมดเป็นของปลอมเหรอคะ นั้นลอตเตอรี่ที่พวกเราถูกรางวัลก็ปลอมด้วยเหรอ ใช่แล้ว พวกคุณมีใครเคยซื้อลอตเตอรี่ที่นี่ไหม เดี๋ยวพวกเราจะออกประกาศบนอินเทอร์เน็ตเร็วๆนี้ เพื่อแจ้งให้ประชาชนทราบ ผู้หญิงที่ถูกรางวัลตัวจริงพูดอย่างภาคภูมิใจ ฉันบอกเธอแล้วนะ หนูเอ้ย ลอตเตอรี่ของหนูปลอมแต่หนูก็ยังไม่ยอมเชื่อ ยังเอาแต่บอกว่าฉันโดนหลอก แต่เงินเข้าบัญชีฉันไปแล้วจะโดนหลอกได้ยังไงกัน เห็นไหมล่ะ คนที่โดนหลอกจริงๆคือ หนูนั่นแหละ ชี่ฟานตาแดงก่ำคำรามใส่ผม เทียนเทียนมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ลอตเตอรี่ใบนั้นไม่มีทางเป็นของปลอมได้ก็ชัดๆว่ามึงเองก็ซื้อที่ร้านนี้เหมือนกันไม่ใช่เหรอทุกคนได้ยินก็เริ่มมองกันอย่างสงสัยหมายความว่ายังไงเทียนเทียนก็ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันเหรอไม่เคยได้ยินเขาพูดเลยนะ ชี่ฟานนี้มันตัวตลกชัดๆตอนนี้สนุกเลยสิ สุดท้ายก็ไม่ได้ถูกรางวัลชาวเน็ตก็เริ่มถล่มด่าไม่หยุดใครใช้ให้ชี่ฟานรีบดีใจก่อนล่ะยังไม่รู้ที่ต่ำที่สูงไปเยาะเย้ยคนอื่นอีกชี่ฟานร้องโวยวายใส่ผมอย่างบ้าคลั่งผมแค่ยกมุมปากมองมันอย่างใจเย็นแล้วหันไปมองหญิงหญิงต่อชี่ฟาน ลอตเตอรี่เป็นเพราะนายอยากซื้อมันเองไม่ใช่ฉันเอามายัดคอนายก็ไม่ได้มีใครบังคับให้นายไปซื้อพอผมพูดจบ หญิงหญิงก็จับแขนผมไว้เทียนเทียนหนูว่าต้องเป็นพี่แหละที่วางแผนไว้ชี่ฟานไม่เคยชอบซื้อลอตเตอรี่เลยด้วยซ้ำ ต้องเป็นพี่นั่นแหละที่ไปยุให้เขาซื้อพี่รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าร้านลอตเตอรี่ร้านนี้ ขายของปลอมแล้วตั้งใจทำแบบนี้ใช่ไหมล่ะผมตบหน้าเธอไปฉาดหนึ่ง จนหญิงหญิงล้มลงไปกองที่พื้นพูดมัวให้น้อยลงหน่อยถึงผมจะรู้ว่าร้านลอตเตอรี่ร้านนี้มันปลอมแต่นี่ผมจะไปควบคุมให้ชี่ฟานซื้อลอตเตอรี่ที่เลขตรงกับใบที่ถูกรางวัลได้ยังไงทุกคนได้ยินก็เริ่มพูดเข้าข้างผมหญิงหญิงนี่หมดทางเยียวยาจริงๆแรกๆก็เป็นแฟนของเทียนเทียน พอเห็นชี่ฟานเหมือนถูกลอตเตอรี่ก็เตะคนเดิมทิ้งทันทีตอนนี้ยังจะโทษเรื่องลอตเตอรี่ไปลงที่เทียนเทียนอีกก็ไม่มีใครบังคับให้มันไปซื้อนี่นา โทษใครไม่ได้หรอกนอกจากตัวมันเองซวยผมก็มองหญิงหญิง แล้วก็ชี่ฟานที่กำลังคังพวกนายยังมีเวลามาโบยความผิดใส่คนอื่นอยู่เหรอควรคิดให้ดีมากกว่า ว่าจะใช้หนี้ก้อนโตพวกนี้กันยังไงดีพอได้ยินผมพูด ทั้งสองคนก็สะดุ้งหน้าซีดเผือดไปหมด ชี่ฟานกลัวจนฟันกระทบกันกอดกรอดทั้งหนี้บ้านหนี้รถแล้วก็หนี้อื่นๆอีกรวมๆแล้วก็ 5-6 ล้านจะทำยังไงดีล่ะที่นี้คนอื่นได้ยินก็พากันสูดหายใจลึก ชี่ฟาน นายใจถึงใช้ได้เลยนะเงินยังไม่ทันเข้ากระเป๋าก็กล้ากู้ซะขนาดนี้เมื่อกี้ยังทำเป็นเศรษฐีเลี้ยงข้าวพวกเราใหญ่โตอยู่เลยแถมยังจัดกระเป๋าแบรนด์เนมให้พวกเราด้วยตอนนี้ละสนุกอยากรู้เหมือนกันว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาจ่ายหนี้ตอนนั้นเองหญิงหญิงลุกขึ้นยืนแล้วค่อยๆถอยไปยืนข้างๆอย่างเงียบต่อชี่ฟานรีบถามเธออย่างร้อนใจหญิงหญิงนี่พวกนี้เราจะใช้ยังไงดีพี่พูดอะไรน่ะเงินทั้งหมดนั่นพี่เป็นคนกู้นะมันเกี่ยวอะไรกับหนูล่ะพี่เป็นคนพูดเองว่าพี่ถูกรางวัล50 ล้านไม่ใช่หนูที่ถูกรางวัลสักหน่อยชี่ฟานได้ยินก็เบิกตากว้างอย่างไม่อยากเชื่อหญิงหญิงก็ใช่ผมเป็นคนกู้จริง แต่เราเอาเงินไปใช้ด้วยกันทั้งนั้นไม่ใช่เหรอ ผมไม่สนหรอก เธอต้องช่วยผมรับผิดชอบด้วยกัน หญิงหญิงหัวเราะ แล้วฟาดหน้าชีฟานไปอีกชาติ ไอ้ขยะ ฉันยังไม่ทันได้โทษพี่เลยว่าโกหกฉัน ยังจะให้ฉันช่วยใช้หนี้ให้อีกเหรอ ฝันไปเถอะ ผมยิ้มมุมปากเบาๆ ดีเลย ละครมาตัดกันเริ่มแล้ว ชีฟานด่าออกมา อีสานแล้ว ที่บอกว่าชอบฉันทั้งหมดก็โกหกทั้งนั้น สิ่งที่เธอรักมีแต่เงิน เงินที่ผมกู้นั่นแหละ เธอก็ใช้ด้วยกันทุกบาททุกสตางค์ ผมบอกไว้เลยนะ หญิงหญิง เธอหนีไม่รอดหรอก พูดจบ หญิงหญิงก็ฟาดหน้าเขาไปอีกทีอายูยูชีฟานก็เหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้ มันคุกเข่าลงตรงหน้าผม คว้าเอาขากางเกงผมไว้แล้วขอร้อง เทียนเทียน ฉันเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของนายไม่ใช่เหรอ เราสองคนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มหาวิทยาลัย ต้นยันตอนนี้ นายจะทำเป็นไม่เห็นตายเลยเหรอ ฉันก็แค่เป็นหนี้ไม่กี่ล้าน บ้านนายยังมีบ้านเก่าอยู่ตั้งสองหลัง นายขายไปหลังหนึ่งมาช่วยฉันใช้หนี้เถอะ ไม่ต้องห่วง ฉันจะเขียนใบกู้ยืมให้ ต่อให้ต้องทำงานไปเรื่อยๆ ฉันก็จะค่อยๆใช้คืนให้นายแน่นอน ได้ยินแล้วผมก็มีแต่รู้สึกขำ ชีฟานยังกล้าหมายตาทรัพย์สินของผมอีก มันคิดว่า ผมจะยอมทำตัวเป็นไอ้โง่ให้มันหลอกไปทั้งชีวิตหรือไง ผมย่อตัวลง จ้องมันตรงๆ แล้วเสยคางมันขึ้น กระซิบที่ข้างหูมันว่า ชาติที่แล้ว พวกขยะสองคนนั้นดูดเลือดฉันไปจนหมด ชาตินี้ นายยังคิดจะดูดเลือดฉันอีกเหรอ ชีฟาน นายคิดว่าฉันเป็นไอ้โง่จริงเหรอ ชีฟานตาเบิกกว้าง หน้าตาเต็มไปด้วยความหวาดผวา หรือว่านายก็ ใช่แล้ว ฉันก็เหมือนนาย กลับมาเกิดใหม่เหมือนกัน เป็นไปไม่ได้ ถ้านายเกิดใหม่เหมือนกัน แล้วทำไมนายไม่ซื้อลอตเตอรี่ใบนั้นเอง มันเหมือนนึกอะไรออก แล้วคว้าข้อมือผมไว้ทันที ไม่ใช่สิ ชาติที่แล้วนายเป็นคนซื้อลอตเตอรี่ใบนั้น แล้วนายก็ถูกรางวัล50 ล้านจริง ๆ ด้วย ก็ร้านเดียวกันนี่นาเลขก็ชุดเดียวกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ ชีฟาน ใครบอกนายกันล่ะ ว่าสิ่งที่ทำให้ผมมีอิสรภาพทางการเงินคือใบลอตเตอรี่ใบนั้น ท่ามกลางสายตาตกตะลึงของมัน ผมพูดต่อ ยังจำได้ไหมตอนนายไปบ้านฉัน เคยเห็นลูกแก้วแปลกอกลูกหนึ่งไหม นั่นคือลูกแก้วประจำตระกูลฉัน มีค่าหลายร้อยล้าน ใช่แล้ว ชีฟานทรุดฮวบลงกับพื้นทันที ชาติที่แล้ว ผมก็ซื้อลอตเตอรี่ใบนั้นเหมือนกัน แต่พอจะเอาไปขึ้นเงินถึงรู้ว่าเป็นลอตเตอรี่ปลอม แต่ตอนนั้นผมก็แค่ซื้อเล่น ไม่ได้เก็บมาใส่ใจอะไร หลังจากนั้น ลูกแก้วของบ้านผมถูกขายไป ตอนนั้นผมถึงได้มีอิสรภาพทางการเงินจริง ๆ แต่พ่อแม่ผมบอกว่าอย่าไปอวดให้ใครรู้ เดี๋ยวจะโดนคนอื่นอิจฉาเล่นงานเอาได้ ผมเลยบอกคนอื่นไปแค่ว่า เงินของผมได้มาจากการถูกรางวัลลอตเตอรี่ ตอนผมกำลังจะเดินจากไป ชีฟานก็คว้าตัวผมไว้ เทียนเทียน ฉันผิดไปแล้ว ขอร้องล่ะ ช่วยฉันที นายขายลูกแก้วไปช่วยใช้หนี้ให้ฉันเถอะ ฉันยอมเป็นทาสให้นายทั้งชีวิตเลย ถ้าฉันใช้หนี้ก้อนใหญ่นี่ไม่ไหว ฉันต้องตายแน่ๆ ฉันขอร้องล่ะ ผมสะบัดเขาออก ชีฟาน นายยังไม่เข้าใจอีกเหรอ ชาติที่แล้วนายเป็นคนฆ่าฉัน ชาติใหม่นี้ที่ฉันกลับมา ก็เพื่อให้นายชดใช้ชีวิตคืนให้ฉันนี่แหละ แท้จริงแล้วเป็นแบบนี้นี่เอง นายรู้ว่าฉันจะไปซื้อลอตเตอรี่ใบนั้นแต่ไม่ห้าม รู้ว่าฉันจะไปกู้เงินก้อนโตขนาดนี้ วันนี้ที่ร้านลอตเตอรี่โดนจับก็ฝีมือนายด้วยใช่ไหม ใช่ไหม แล้วยัง ผู้หญิงที่ถูกรางวัลจริง ๆ คนนั้นนายก็เป็นคนตามตัวมาใช่ไหม ผมยิ้มบางๆ ไม่คิดจะปฏิเสธ ทุกอย่างที่นายพูดมานั่นแหละฝีมือฉันเอง แต่ถ้าชี่ฟานไม่โลภมากเอง ต่อให้ผมวางแผนดีแค่ไหน มันก็ไม่มีวันเดินเข้ากับดักผมหรอก จู่ๆโทรศัพท์ของชี่ฟานก็ดังขึ้น พอมันกดรับสาย ก็มีเสียงดังขึ้นมาว่า คุณชี่ฟานครับ เงินกู้3 ล้านของคุณที่ธนาคารเรา จะครบกำหนดในอีก10 วันข้างหน้า โทรมานี่ก็เพื่อเตือนคุณล่วงหน้า ชี่ฟานรีบตัดสายทิ้งทันที แต่หลังจากนั้นไม่นาน สายจากที่อื่นก็โทรเข้ามาอีก มันกดตัดสายทิ้งรวดเดียว ไม่มีประโยชน์หรอก จะปิดเครื่องหนีก็ไม่มีทางหนีพ้นคนพวกนั้นได้ ไม่กี่วันต่อจากนี้ ชี่ฟานเพราะใช้หนี้ไม่ได้เลยถูกลากไปสถานีตำรวจ มันซัดทอดว่าหญิงหญิงต้องช่วยใช้หนี้ร่วมกับมัน แต่ก็เปล่าประโยชน์ยังไงซะสัญญากู้ทุกฉบับก็เป็นชื่อ ของชี่ฟานทั้งหมด ถึงแม้หญิงหญิงจะเอาเงินพวกนั้นไปใช้ แต่ก็ถือว่าเป็นเงินที่ชี่ฟานยอมให้ใช้เอง เพื่อนร่วมชั้นทุกคนของผม ก็เอากระเป๋าแบรนด์เนมที่มันแจกคืนให้มันหมด แล้วก็ช่วยกันหารค่าอาหารเย็นวันนั้น ไม่มีใครอยากเอาเปรียบมันเลยสักคน แต่เรื่องที่ชี่ฟานต้องเข้าคุกนะยังไงก็เลี่ยงไม่พ้น หลังจากนั้นมันก็ถูกตัดสินจำคุก3 ปี พ่อแม่ของชี่ฟานรุมตีมันจนเขียวช้ำ ไอ้ลูกไม่มีประโยชน์ ก่อนหน้านี้กูบอกแล้วว่าไม่ควรให้มึงไปเรียนหนังสือ น่าจะขายมึงให้ตลาดมืดไปเป็นแรงงานตั้งนานแล้ว อย่างน้อยก็ยังจะได้เงินมาตั้งสักก้อน ส่วนหญิงหญิงตอนแรกคิดว่าตัวเองจะถอยออกมาได้แบบลอยตัว แต่ไม่คิดเลยว่า เรื่องนี้จะกลายเป็นเรื่องดังทั่วเน็ต เธอไปสมัครงานมาทั่วแล้ว แต่ไม่มีบริษัทไหนยอมรับเข้าทำงาน ไม่กี่ปีต่อมา ชีฟานก็พ้นโทษออกจากคุก ผมได้ยินข่าวของมันในงานเลี้ยงรุ่นครั้งหนึ่ง หลังจากออกจากคุกมาแล้ว มันถูกพ่อจับกลับบ้าน ถูกขายให้ผู้หญิงแก่คนหนึ่งในหมู่บ้าน ได้เงินค่าสินสอดมาแค่ไม่กี่พันหยวน หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เจอหน้าสองคนนั้นอีกเลย แล้วตอนที่ผมได้ยินข่าวพวกนี้ ผมก็ถือว่าเอาคืนสำเร็จไป2 ครั้งแล้ว